สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้วนะคะ วันนี้กับวันที่สามนะคะ โปรแกรมสั่งจิตพิชิตความมั่งคั่งนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าตัวเราเป็นเหมือนกับจานดาวเทียมแล้วกันนะ ทั้งรับสัญญาณและส่งสัญญาณค่ะ วันนี้นะคะ ในทุกๆเรื่องราวที่ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมานะคะ คุณรับฟังอะไรก่อน คุณพูดอะไรกับตัวคุณก่อน คุณกำลังส่งประจุแบบนั้นเข้ามาหาคุณเชกเช่นเดียวกับแม่เหล็กที่ดึงดูดแม่เหล็ก ชนิดเดียวกันนะ แม่เหล็กย่อมดูดเหล็กไม่ดูดไม้ คุณเอาแม่เหล็กไปดูดไม้ ไม้ไม่ขึ้นค่ะ เหมือนกันนะคะวันนี้ถ้าคุณส่งเรื่องราวที่เป็นลบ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 ตื่นเช้ามาหงุดหงิดตื่นสาย บีบยาสีฟันก็โมโห อาบน้ำก็หงุดหงิดสบู่หล่นอีกก็ยิ่งรีบๆอยู่ เออ พอไปทำงานออกมาปุ๊บรถติดอีกนะ เออ รถติดอีกอ่ะทำอะไรนะมันหงุดหงิดปุ๊ดปี๊ดปุ๊ดปี๊ดทั้งวี่ทั้งวันนะคะ นั่นนะคะเป็นค่าเฉลี่ยให้คุณรู้เลยว่าทำไมนะคะ วันนี้คุณจึงมีเหตุการณ์และเรื่องราวที่มันไม่โอเคเกิดขึ้นกับคุณเลยนะคะ เดี๋ยวโค้ชขอเปิดเพลงแป๊บนึง โอเคไหมนะคะ คุณนะคะ ให้คุณนึกถึงนะ อันนี้มันเป็นกฎนะคะ กฎคืออะไรวันนี้นะคะ เรื่องราวที่คุณ รับมาหรือพูดกับตัวคุณนะ self-talk กับตัวคุณมีทั้งบวกและลบ หรือเรื่องที่คุณรับมามีทั้งบวกและลบ สมมตินะคะ ถ้าเป็นโจทย์เลขนะคะ วันนี้ ตื่นเช้ามาหงุดหงิดใส่ตัวเองไปแล้วลบห้าอ่า ไปทำงานหน่อยเจอเจ้านายด่าเอาไปอีกลบแปดค่ะ สรุปนะคะ วันนั้นนะคะคุณรับเรื่องราวผลลัพธ์เท่ากับลบสิบสามค่ะ ชีวิตติดลบไปลบสิบสามแล้วค่ะคุณขานั่นจึงเป็นเหตุผลนะคะที่ต่อเนื่องค่ะ และถ้าคุณกำลังจะนอนคุณยังคิดถึงเรื่องราวลบๆนะคะ ทั้งวี่ทั้งวันแล้วพรุ่งนี้ฉันเครียดไม่อยากไปทำงานเลย คุณกำลังดึงดูดเรื่องลบเข้ามาอีกแล้วค่ะคุณขาฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องปรับเปลี่ยนแบบเร่งด่วนคือวิธีคิดค่ะ วิธีคิดนะคะ หรือการรับสัญญาณของคุณในแต่ละวัน เมื่อไหร่นะคะที่คุณมีอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ไปร่วมกับเรื่องราวที่เข้ามาหาคุณ คุณยิ่งดึงดูดได้โคตรเร็วค่ะ นะ แต่ถ้ามีคนมาพูดเรื่องราวที่มันเป็นบางสิ่งบางอย่างกับคุณ แล้วคุณรู้สึกเฉยๆ อันนั้นไม่เท่าไหร่นะ เข้ามาบ้างอาจจะเป็นลบอ่อนๆนะแต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าสมมติคนนี้มาเมาส์มอยคนอื่นเฮ้ยแกไว้นั่นอย่างงู้นอย่างนี้ไหมดูแล้วดูแล้วแฟนจะทิ้งนะอะไรอย่างนี้คุณไปมีอรรถรสร่วมกับเขาเมื่อไหร่นั่นแปลว่าคุณกำลังดึงดูดเรื่องราวแบบนี้เข้ามาหาคุณค่ะคุณนินทาเขาไม่ต้องกลัวค่ะต้องมีคนนินทาคุณอย่างแน่นอนนะปลูกส้มต้องได้กินผลส้มค่ะทำความดีต้องได้รับผลดีตอบแทนคิดดีคิดบวกรู้สึกดีคุณต้องได้รับผลดีตอบแทนอย่างแน่แท้ค่ะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำนะคะคือการสังเกตนะคะตัวคุณนะว่าคุณส่งสัญญาณหรือรับสัญญาณที่เป็นบวกและลบไปเท่าไหร่นะคะวิธีการที่ทำง่ายๆเลยนะคะแรกๆเนี่ยโค้ชก็จะสังเกตนะที่ตัวเรานะจะสังเกตที่อารมณ์ความรู้สึกก่อนถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าโหย วันนี้ลืมตัวไปเลยอ่ะหงุดหงิดไปเยอะมากให้เรารีบนะคะที่จะขอบคุณตัวเราขอบคุณสรรพสิ่งรอบข้างเพื่อใส่พลังดีเข้าไป จนกว่าคุณจะรู้สึกอิ่มเอมในใจว่าเฮ้ยมันยุติไปแล้วไอ้เรื่องลบที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมันจบไปแล้วตอนนี้ฉันแม่งโคตรดีเลยสติสุดยอดมากขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะนะที่ทำให้ฉันปรับอารมณ์นะแล้วส่งคลื่นส่งสัญญาณที่มันเป็นบวกนะเพื่อคุณจะดึงเรื่องราวบวกๆเข้ามาหาคุณในวินาทีต่อไปค่ะอืมคุณเข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดใช่ไหมคะวันนี้นะคะบางคนบอกว่าทำงานหนักทำงานเหนื่อยทำไมฉันก็ทำได้ดีไม่แพ้คนอื่นแต่ทำไมฉันถึงไม่เป็นที่ยอมรับของหลายๆคนทำไมผลลัพธ์ฉันถึงไม่โดดเด่นนะคะเพราะคุณอาจจะกำลังรับคลื่นส่งสัญญาณหรือคุณกำลังปล่อยคลื่นส่งสัญญาณที่เป็น ลบออกไปค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณฝึกที่จะสังเกตตัวคุณแล้วนะคะวิธีการที่โค้ชบอกไปตั้งแต่วันที่หนึ่งและวันที่สองนะคะคือการที่คุณควรจะใส่หนังยางวงใหญ่ๆวงใหญ่ๆเคยเห็นใช่ไหมเมื่อไหร่ที่คุณคิดลบ หรือคุณไปเจอคนพูดลบใส่คุณแล้วคุณเผลอค่ะคุณเผลอที่จะไปมีฟีลลิ่งร่วมกับเขาให้คุณเอาหนังยาง ดีดให้หนักค่ะดีดให้เจ็บค่ะให้จิตใต้สำนึกมันรู้ว่าเฮ้ยไม่เอานะแบบนี้ฉันไม่รับนะเรื่องแบบนี้คุณไม่ต้องคิดอะไรหรอกค่ะวันนี้นะคะถ้าตัวคุณนะ ออกไปยืนใกล้ขยะมากๆกองขยะที่มันเน่าเหม็นคุณคิดว่าคุณจะติดกลิ่นเน่าเหม็นไหมคะเอาไม่ต้องถึงกองขยะก็ได้คนอื่นทำกับข้าวอยู่นะแล้วคุณไปยืนใกล้ควันยังติดตัวคุณเลยและนับประสาอะไรคะกับเรื่องราวที่คุณรับมาเรื่องลบแล้วแถมคุณยังไปตอกย้ำตัวคุณสิ่งที่เจ็บปวดมากที่สุดที่คนไม่ค่อยรู้คือมักจะกล่าวโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำไมโง่อย่างนี้วะ ทำไมจำไม่ได้สักทีเมื่อไหร่จะสำเร็จวะเนี่ยพ่อแม่ต้องรอหนูหน่อยนะเนี่ยหนูพยายามอยู่แล้วหนูก็ไม่สำเร็จเนี่ยเออนะเราไม่เคยที่จะชื่นชมตัวเราให้มันดูรู้สึกว่าเฮ้ยมองด้านดีของตัวเราคนเรามีด้านดีค่ะคุณคุณต้องมองหาด้านดีของคุณเพื่อส่งสัญญาณไวบเรชั่นที่เป็นบวกออกไปค่ะรับเรื่องราวดีๆค่ะรับการฟังจากครูรุ้งครูบัณฑิตนะหรือโค้ชสีตานะคะเพื่อ รับ สัญญาณที่เป็นบวกเพื่อคุณจะดึงไวบเรชั่นดีๆเข้าสู่ชีวิตนะคะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจที่บางคนดูหนังน้ำเน่านะเมาส์มอยซอยหยวกนะคะแล้วเขาก็ยังมีชีวิตเหมือนเมื่อ ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วแต่กลับกันค่ะตัวคุณที่มาอยู่ตรงนี้นะคะเรากัลยาณมิตรทั้งหลายของโค้ชนะคะคุณกำลังจะหมดเคราะห์กรรมค่ะเพราะคุณกำลังจะกำหนดชะตาชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองค่ะ เมื่อคุณรู้แล้วนะคะคุณรู้เท่าทันความคิดค่ะคุณรู้เท่าทันกฎของแรงดึงดูดว่าไม่ว่าคุณจะส่งคลื่นสัญญาณที่เป็นบวกหรือลบออกไปอันไหนเยอะกว่าเขาจะดึงอันนั้นมาให้คุณเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกค่ะกับสิ่งที่เข้ามาหาคุณหรือสิ่งที่คุณปล่อยออกไป แน่นอนค่ะชีวิตคุณในวันถัดๆไปจะเป็นแบบนั้น วิธีการแก้ไขที่ง่ายมากๆเลยนะคะคือคุณต้องรีบดึงดูดนะคะ ปรับไวบเรชันเราให้เป็นบวกค่ะโดยการที่หนึ่งเลยคือการฟังเรื่องราวดีๆนะคะไม่ใช่ไปดูฆาตกรรมดูข่าวดูหนังน้ำเน่าอันนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะเมื่อคุณมารับฟังเรื่องราวดีๆนั่นคุณกำลังปรับตัวคุณค่ะปรับอารมณ์คุณค่ะคิดให้น้อยสนุกให้เยอะนะคะจักรวาลหรือพระเจ้าชอบความสุขค่ะเขาฟังภาษามนุษย์ไม่รู้ค่ะเขารู้แต่ว่าวันนี้คุณเศร้าอ๋ออยากได้เรื่องเศร้าเขาส่งเรื่องเศร้าให้คุณเลยค่ะ วันนี้คุณส่งเรื่องมีความสุขออกไปเขาส่งอะไรที่มัน happy เซอร์ไพรส์ของขวัญของฝากเงินทองโชคฟลุกเข้ามาหาคุณแบบง่ายดายราวกับเนรมิตค่ะอ่าถ้าคุณอยากได้อะไรที่ไม่คาดหวังทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรักที่มีแต่คนลุมรักคุณเลิกซะเดี๋ยวนี้ค่ะที่จะใส่โปรแกรมอะไรให้กับตัวเองว่า ฉันเนี่ยทำบุญกับคนไม่ขึ้นเลย ฉันเนี่ยมีแฟนกี่คนกี่คนนอกใจหมด ฉันเนี่ยทำงานเหนื่อยมากเลยกว่าจะได้เงินแต่ละบาท ฉันเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทำไมฉันมันไม่ได้ดีอย่างคนอื่นเขาวะนะคะเลิกซะคุณเลิกซะเมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่ากฎของแรงดึงดูดจะส่งกลับให้คุณ ในสิ่งที่คุณรู้สึกและคุณคิดซ้ำๆพูดซ้ำๆบ่นบ่อยๆนะคะแบบนั้นยิ่งรวดเร็วเลยนะคะวิธีการแก้ไขก็โคตรจะง่ายเลยนะคะคุณแค่ปรับแบบที่โค้ชบอกเท่านั้นเองนะคะและสิ่งที่สำคัญสำหรับใครที่เพิ่งมาฟังโค้ชวันนี้นะคะให้คุณกลับไปเคลียร์จิตเคลียร์ใจในวันที่หนึ่งก่อนเมื่อคุณเคลียร์จิตเคลียร์ใจได้แล้วนะคะสมองคุณมันจะโล่งค่ะพร้อมที่จะโปรแกรมจิตตัวเองให้คุณจะเป็นคนมั่งคั่งหรือร่ำรวยก็ได้นะคะ ใช่แล้วค่ะพี่ เอ็ม เจ สวัสดีค่ะมีช่องทางดีๆเข้ามาตรงๆอยู่ที่เราจะรับหรือไม่ถูกต้องค่ะฉะนั้นเนี่ยคุณเลิกพร่ำบ่นเถอะค่ะเพราะว่าการพร่ำบ่นมันเท่ากับคุณกำลังดึงดูดนะคะเรื่องราวที่เป็นลบเข้ามาหาคุณฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พร้อมแล้วนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณแบบที่คนอื่นเขาไม่คาดคิดว่าคุณจะเป็นไปได้ขนาดนี้เชียวหรือ ขณะที่คนอื่นเขากำลังเดินบนดินค่ะแต่คุณกำลังจะไปอวกาศแล้วค่ะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องปรับ mindset ของคุณและคุณต้องเข้าใจว่ากฎของแรงดึงดูดสะท้อนกับเชกเช่นเดียวกับกระจกเงาค่ะนะคุณทำท่านี้อ่ามันก็สะท้อนออกมาท่านี้ค่ะวันนี้คุณร้องไห้ทั้งวันค่ะแน่นอนนะคะ คุณก็ต้องได้รับแบบนั้นกลับคืนมาค่ะเพราะคุณรู้สึกคุณ feeling คุณเต็มเลยนะคะพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องเศร้ามากกว่านี้เข้ามาก็ได้คุณเคยได้ยินเรื่องซวยซ้ำซวยซ้อนใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะคือหลักฐานค่ะหรือไม่ตัวคุณเคยเป็นกันใช่ไหมคะอ่าซวยซ้ำซวยซ้อนซวยแล้วซวยอีกนะ <laughs> นะซวยไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะคะเพราะคุณกำลังเรียกร้องค่ะให้จักรวาลหรือพระเจ้าช่วยส่งมาหน่อยช่วยซ้ำเติมหน่อยไอ้ผีซ้ำด้ำพลอยเป็นยังไงอยากรู้นะคะคุณกำลังส่งแบบนั้นออกไปฉะนั้นวิธีการแก้ไขที่รวดเร็วทันใจมากที่สุดนะคะคือการที่คุณต้องส่งพลังงานดีรับพลังงานดีนะคะอ่ารับพลังงานดีจากโค้ชครูรุ้งก็ได้นะคะครูบัณฑิตก็ได้นะคะบุคคลที่คุณรู้สึกว่าคุณดูแล้วคุณอิ่มเอมใจคุณมีความสุขเนะคุณดูคุณเลือกโค้ชเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยนะคะว่าโค้ชคนนี้คุณดูแล้วคุณเครียดเหลือเกินนะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะก็จะต้องเลือกครูของตัวเองเหมือนกันนะวันนี้นะคะ สีตาเนี่ยหรือโค้ชสีตานะคะก็เป็นลูกศิษย์ครูรุ้งนะคะซื้อการเป็นของครูรุ้งเพราะครูรุ้งเนี่ยเป็นโค้ชที่เป็นไอดอลเลยคือเป็นโค้ชที่พูดไปแล้วมีความสุขไปเป็นครูที่อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วมีความสุขนะคะเราซื้อการเป็นแบบไหนเราก็จงเป็นแบบนั้นนะคะเราเสพการเป็นของเขาเลยนี่นะคะสวมการเป็นเลยนะคะแล้วแต่มันก็เป็นสไตล์เราถูกไหมใช่ทุกคนก็จะมีเอกลักษณ์และความโดดเด่นไม่เหมือนกันฉะนั้นคุณต้องเริ่มจากการที่คุณสังเกตนะคะอารมณ์ความรู้สึกและเรื่องราวที่เข้ามากระทบคุณและเริ่มนะคะปฏิวัติตัวคุณด้วยการขอบคุณตัวคุณค่ะมองหาจุดดีค่ะว่าคุณทำอะไรได้ดีเยี่ยมเช่น ฉันเขียนหนังสือได้สวยมากเรื่องเล็กน้อยคุณก็ต้องขอบคุณค่ะฉันมีแววตาที่สดใสสวยงามราวกับตุ๊กตาเออนะฉันมีผิวพรรณที่อ่อนเยาว์นะฉันมีผิวพรรณที่ออร่านะฉันมีความดูเป็นซูเปอร์สตาร์อ่ะฉันสวยแล้วรวยมากเออใส่โปรแกรมดีๆแบบนี้คุณรู้สึกอิ่มเอมไหมคะหรือคุณรู้สึกคุณนอนจินตนาการไปก็ได้ค่ะสำหรับคอหวยถ้าวันนี้คุณถูกหวยสามสิบล้านคุณจะเอาเงินไปทำอะไรคะเออคิดแบบนี้รู้สึกดีกว่าไหมคะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่โค้ชอยากจะบอกพวกคุณทุกคนนะคะว่าวันนี้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเรื่องลบเข้ามาในชีวิตที่มันมากมายเหลือเกินนะคะคุณหยุดซะเดี๋ยวนี้นะคะรู้เท่าทันและดึงสติตัวคุณกลับมาค่ะว่าหยุดหนอไม่เอาแล้วหนอไอ้ที่มันเป็นมาหยุดแล้วทิ้งอดีตซะค่ะและคุณเริ่มที่จะขอบคุณตัวคุณนะอันดับแรกแล้วก็ขอบคุณสิ่งรอบตัวเมื่อวานที่โค้ชให้คุณทำนะคะก็คือการขอบคุณ ห้องนอนถูกไหม และวันนี้นะคะสิ่งที่โค้ชจะให้การบ้านคุณก่อนที่เราจะจบคลาสในวันนี้นะคะคลาสในวันนี้นะคุณได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะสิ่งที่โค้ชเดี๋ยวโค้ชสรุปให้คุณอีกทีหนึ่งวันนี้สิ่งที่โค้ชบอกคุณคือการที่คุณจะต้องรู้จักสังเกตค่ะอารมณ์และความรู้สึกของตัวเราและสิ่งรอบข้างที่เขาเข้ามาหาเรานะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์ที่มันเป็นเชิงลบนะคะเป็นเหตุการณ์ที่คุณไม่ต้องการให้คุณใช้หนังยางดีดค่ะแล้วบอกว่าไม่เอา ไม่เอาแบบนี้นะฉันไม่รับนะคุณนะจะสั่งจิตใต้สำนึกคุณจะต่อตรงและเชื่อมต่อกับ จิตใต้สำนึกหรือจักรวาลได้รวดเร็วนะจิตใต้สำนึกจะต่อตรงกับจักรวาลนะแล้วบอกกับจักรวาลเลยว่าอ๋อ เราผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบแบบนี้ไม่ต้องส่งมาเออโอเคไหมคะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องสังเกตเรื่องราวนะคะที่จะเข้ามาในแต่ละวันของคุณด้วยนะเรื่องไหนดียินดีกับเขาเจอคนถูกหวย ถูกหวยอีกแล้วไม่ใช่นะคะคุณต้องโหสุดยอดอะถูกได้ไงสามสิบใบเยี่ยมมากนะเออคุณต้องรู้สึกยินดีคนไหนขับรถเบนซ์เชื่อ พวกเนี้ยต้องทำงานอะไรผิดกฎหมายแน่มันไม่ได้ค่ะคุณต้องคิดใหม่ค่ะคุณต้องรู้สึกว่าเฮ้ยดูสิสวรรค์ส่งมาให้เลือกชัดๆเออนะเอาสีไหนดีนะคุณนั่งขับรถไปบนท้องถนนคุณต้องหาข้อดีให้เจอค่ะในสิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณว่าอะไรนะที่จะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจทุกครั้งที่คุณลืมตาขึ้นมาโอเคไหมคะอย่าลืมนะคะสิ่งที่โค้ชบอกวันนี้คุณสังเกตตัวคุณแล้วเสร็จแล้วนะคะวันนี้การบ้านของคุณนะการบ้านของคุณนะคะวันนี้ให้คุณขอบคุณครอบครัวของคุณค่ะพี่ป้านะอาพี่น้องนะขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณเพียงแค่ ขอบคุณนะที่ให้เกิดมาเออขอบคุณนะ ที่ทิ้งเราไป อันนี้ไม่ใช่นะ ถ้าขอบคุณอันนี้ไม่ใช่นะ ขอบคุณที่ทิ้งเราไป อันนี้มันไม่ใช่เชิงบวกนะจ๊ะที่รัก อ่ะ วันนี้สิ่งที่คุณจะต้องขอบคุณเพิ่มหลังจากที่คุณขอบคุณตัวคุณแล้วนะคะ ก่อนที่คุณจะหลับและยามที่คุณลืมตาขึ้นมานะคะ ให้คุณขอบคุณตัวคุณเสร็จ คุณขอบคุณห้องนอน และเพิ่มเติมค่ะ คือการขอบคุณคนในครอบครัวของคุณค่ะ ขอบคุณแม่มากนะ ที่ให้กำเนิดหนูมา ทำให้หนูเป็นคนเก่งจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณพ่อผู้ให้กำเนิดที่ฝึกฝนให้หนูได้รู้ทักษะมนุษย์ที่สุดยอดมากๆ ขอบคุณแฟนนะที่คอยอยู่เคียงข้างกันดูแลฉันอย่างดีเยี่ยมหาแฟนแบบนี้ไม่ได้แล้ว ขอบคุณลูก ขอบคุณลูกมากๆนะ ที่เป็นอภิชาตบุตรของพ่อแม่ ดูแลแม่ น่ารักกับแม่ฝุดๆ เออ ขอบคุณแมวนะ นะ ขอบคุณลักกี้นะ ขอบคุณเฮงเฮงนะ ที่ทำให้แม่เบิกบานใจ เออ ขอบคุณป้านะคะ ที่ทำให้หนูเก่งและแกร่งขึ้น เออ ขอบคุณอานะ ที่คอยสอนการบ้านหนูยามเด็ก เออ ขอบคุณยายนะคะ ที่รักหนู รักหนูสุดๆ รักหนูที่สุดในโลกเลย หนูมีความสุขนะ ที่หนูได้เป็นหลานยาย คุณต้องขอบคุณพร้อมอารมณ์และความรู้สึกค่ะ คุณถึงจะส่งขึ้นสัญญาณต่อตรงค่ะ กับจักรวาลค่ะ และเมื่อคุณสำนึกรู้คุณแล้วนะคะ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาหาคุณมันมากมายเหลือเกินค่ะ เพียงแต่ว่าคุณปล่อยวางค่ะ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะให้อะไรจากคุณ คุณคิดว่าของทุกอย่างที่ได้มาแม้เพียงเล็กน้อย นี่จักรวาลเขากำลังหยิบยื่นให้คุณค่ะนะ อย่างโค้ชเองเนี่ยก็สังเกตดูนะ สิ่งรอบข้างว่าเดี๋ยวนี้จักรวาลหยิบยื่นอะไรให้เราบ่อยๆนะ แล้วก็ขอบคุณจักรวาลทุกๆวันเลยนะคะ ที่รักเราและเราก็เป็นคนโปรดของจักรวาลที่สุดเลย วันนี้นะคะ การยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่นะ คุณกำลังขยายสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น คุณก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ ว่าทำไมคนในครอบครัวคุณเขารักคุณมากขึ้น คุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมแฟนคุณเขาดูแลคุณดีดีคุณไม่ต้องแปลกใจค่ะ ที่ลูกคุณเขาน่ารักกับคุณเขาไม่ดื้อเหมือนเดิมแล้วนะคะ เกิดจากการที่คุณเริ่มสำนึกรู้คุณ เพราะจักรวาลติดหนี้คุณค่ะ เพราะจักรวาลติดหนี้คุณ เขาก็จะส่งเรื่องราวดีๆนะคะ มาให้คุณนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ คุณขอบคุณตัวเองเสร็จขอบคุณร่างกาย ขอบคุณทุกอย่างนะ เหมือนที่โค้ชบอกคุณไปแบ่งปันคุณไปในวันที่หนึ่งและวันที่สอง เสร็จแล้วคุณเพิ่มเติมไปนะคะ ในการขอบคุณคนในครอบครัวของคุณนะคะ แล้วคุณก็อย่าลืมโปรแกรมจิตนะคะ เมื่อวานนะคะ เราใส่โปรแกรมว่าเราเป็นยังไงคะ ฉันร่ำรวย ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันคือคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ฉันสวยและรวยมาก คุณอยากเป็นคนแบบไหนนะคะ หลังจากที่คุณขอบคุณจบ ให้คุณใส่โปรแกรมเข้าไปเลยค่ะ คุณคือที่ยอมรับของคนทั้งออฟฟิศเลย อ่า เจ้านายรักคุณสุดๆ ไม่ว่าคุณจับอะไรก็ได้แต่เงินได้แต่ทอง อ่า ไปทางไหนก็มีแต่คนรักและเอ็นดูฉัน ฉันได้รับการสนับสนุนจากคนทุกฝ่าย เออ ฉันมีชื่อเสียงและเป็นที่รักยิ่งของคนทั่วโลก เออ คุณอยากได้แบบไหนล่ะ มันไม่มีคำว่าเล็กหรือใหญ่หรือเวอร์นะคะสำหรับจักรวาล อันนั้นคือความหมายที่คุณกำลังตีความเอาเองค่ะสำหรับจักรวาลแล้วเขารู้แต่ว่าเมื่อคุณส่ง feeling นะคะ ในการ โปรแกรมออกไป เขาจะจัดมาให้ตาม feeling ที่คุณส่ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกกับตัวคุณว่า ฉันเก่ง ฉันสวย ฉันรวย รวยนะ รวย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  เก่ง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 ถูกหวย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  cancel ค่ะ ทำไมหรอ คุณไม่มีอารมณ์ร่วมค่ะนะ feeling ไม่มา feeling ไม่มานะ ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ขอบคุณไม่มี feeling คุณก็ cancel ค่ะ คุณไม่ได้รับเรื่องราวดีๆ อย่างแท้จริง วันนี้นะคะ ให้คุณดูก็แล้วแต่ดูดูแล้วกันนะ วันนี้นะ คนยิ้มให้คุณ คนยิ้มเต็มใจกับคนยิ้มแสยะยิ้มอะค่ะ วันนี้ถ้าคุณแสยะยิ้มให้จักรวาลจักรวาลเขาก็แสยะยิ้มให้คุณ ให้ดีไหมเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ แต่ถ้าคุณจริงใจกับจักรวาลนะคะคุณขอบคุณนะ แบบที่โค้ชบอกนะคะ โค้ชการันตีเลยว่า ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะคะชะตาชีวิตคุณใครก็เดาไม่ได้นะคะ เพราะคุณกำลังจะไปอวกาศค่ะ เรานะคะไม่ได้บอกให้คุณทำในเรื่องราวที่ไม่ดี กับเรื่องราวที่ไม่ดีที่คนอื่นหลายร้อยหลายพันคนเข้ามาบอกคุณ คุณก็หลงเชื่อเขาไป แล้วชีวิตคุณมันเป็นยังไงล่ะคะ คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือยัง ถ้าวันนี้ยังยังไม่ดีเท่าใจปรารถนา อนุญาตให้ตัวคุณเชื่อในสิ่งที่โค้ชแบ่งปัน ลองแกล้งเชื่อโค้ชด้วยหัวใจของคุณ เพราะโค้ชไม่ได้เก็บเงินอะไรคุณสักบาทเดียว สิ่งที่โค้ชออกมาแบ่งปันคือประสบการณ์จริงของโค้ชที่ทำมาแล้วหนึ่งเดือนนะคะ โค้ชสร้างรายได้เจ็ดหลักนะคะเจ็ดหลักนะคะ ที่สำคัญมันไม่ใช่ได้แค่เงินค่ะ แต่มันได้ความสุขในทุกทุกด้านนะคะ ไม่งั้นโค้ชไม่กล้าเปิดเพจนะคะ เสกเงินล้านด้วยความสุขและความสนุกค่ะ อย่าลืมนะคะ สิ่งที่โค้ชบอกคุณวันนี้นะคะ โค้ชมั่นใจค่ะว่านะคะ ใครที่ได้ฟังโค้ชและเอาไปทำตามนะคะ ชีวิตคุณต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้นะที่ออกมาแบ่งปันเพราะเราได้แล้วเราเลยบอกนะคะ เพราะเราได้แล้วเราเลยบอกค่ะ เราได้แล้วเราพิสูจน์แล้วว่ากฎแรงดึงดูดมันมีจริงนะคะ ถึงมาบอกคุณ เพราะตัวโค้ชเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ใช้กฎแรงดึงดูดตั้งแต่ เด็กๆ โดยที่เราไม่รู้เลยว่าเราใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เพิ่งมาอ๋อและเข้าใจสุดๆนะคะ จากครูรุ้งนะคะ และการที่เรานะคะได้ ทำอะไรแล้วมันได้ผลลัพธ์ดีๆเราก็อยากจะแบ่งปันนะเพราะว่าโค้ชเองก็อยากจะเป็นแสงสว่างหนึ่งนะโค้ชมั่นใจเลยนะว่าโค้ชจะเป็นอีกแสงสว่างหนึ่งให้กับประเทศไทยนะคะได้นะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคนไทยนะคะให้เขามีชีวิตที่มีความสุขนะมีความสุขและมั่งคั่งนะคะและโค้ชเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยนะคะมีดีนะไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะอ่านะคะคุณอย่าลืมทำนะในการบ้านที่โค้ชบอกคุณนะคะและโปรแกรมจิตนะคะโปรแกรมจิตใส่ บุคลิกของคุณนะวันนี้โปรแกรมจิตนอกจากความมั่งคั่งแล้วให้คุณใส่บุคลิกที่คุณอยากจะเป็นนะคะเพราะว่า look at first นะคะวันนี้เวลาคนอื่นเขามองเราเขามองบุคลิกเรานะฉันบุคลิกเป็นยังไงหุ่นเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะให้คุณใส่โปรแกรมไปด้วยว่าฉันบุคลิกดีเยี่ยมหลังตรงมากเป็นเวลาเดินแล้วสง่ามากอ่ะเดินแล้วเหมือนนางแบบนายแบบใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะเป็นการโปรแกรมให้คุณดูนะดูภาพรวมแล้วคุณมีเสน่ห์เหลือเกินนะโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมนะคะวันนี้นะคะนอกจากความมั่งคั่งที่คุณใส่โค้ชอยากให้คุณใส่ในเรื่องของบุคลิกลงไปว่าคุณอยากเป็นคนที่บุคลิกแบบไหนมั่นใจอ่ามั่นใจบุคลิกดีอ่าอยากเป็นแบบไหนให้คุณใส่เพิ่มไปโอเคไหมคะ อยากให้ทุกคนในช่วงพักผ่อนวันนี้นะคะช่วงพักผ่อนวันหยุดยาวนี้นะคะให้คุณนะ ทำบุญกันเยอะๆเออเชื่อในพลังความดีค่ะเชื่อในพลังจักรวาลค่ะจักรวาลเขามีเหลือเฟือค่ะเขารักคุณอยู่แล้วค่ะเขากำลังหยิบยื่นในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณรู้สึกกับมันนะคะวันนี้นะคะ โค้ชนะคะต้องขอบคุณทุกคนอ่าต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาดูโค้ชนะคะติดตามโค้ชนะคะแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆถ้าวันนี้นะคะเรื่องราวที่โค้ชแบ่งปันให้คุณไปนะคะมีเอ่อดีและมีประโยชน์นะคะโค้ชอยากให้คุณกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวนี้ให้กับคนไทยบางคนนะคะได้ตระหนักตื่นรู้ค่ะแล้วเขามามีชีวิตดีแบบพวกเรานะคะพวกเรานะคะจะสำเร็จและมั่งคั่งและมีความสุขไปด้วยกันนะคะโค้ชสิตานะคะ Well and Happy Master นะคะจะเป็นจุดยืนอยู่ที่นี่ตรงนี้นะคะจะคอยแบ่งปันและช่วยเหลือพวกคุณนะคะให้คุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้นโค้ชได้เทคนิคอะไรดีๆมาโค้ชจะมาแบ่งปันพวกคุณทุกคนนะคะนอกจากโค้ชเป็นโค้ชแล้วโค้ชก็ทำธุรกิจของโค้ชนะคะซึ่งประสบความสำเร็จนะคะหนึ่งเดือนนะคะรับรายได้เจ็ดหลักกับธุรกิจนะคะ Stone Perfume น้ำหอมพลังงานหินนะคะอ่าด้วยน้ำหอมพลังงานหินนะคะนี่คือบทพิสูจน์ของความสำเร็จที่โค้ชทำมาระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนจับรายได้เจ็ดหลักซึ่งปกตินะคะโค้ชใช้เวลาประมาณสามเดือนหกเดือนจับรายได้หลักล้านนะคะแต่อายุสามสิบสามปีนะคะเพิ่งมี เดือนที่ผ่านมาเดือนแรกนะคะจากการใช้กฎของแรงดึงดูดที่สำเร็จรวดเร็วนะคะแค่หนึ่งเดือนรับรายได้เจ็ดหลักไม่พอค่ะคุณนะคะโค้ชยังโคตร happy เลยนะคะก็เลยมาเป็นหลักฐานตัวเป็นๆมาบอกคุณจนวันนี้แหละค่ะนะคะโอเคนะคะนะหวังว่าทุกคนนะคะคงมีความสุขกับการรับชมคลิปโค้ชนะคะในทุกๆคลิปนะคะแล้วก็นะคะใครที่ติดตามโค้ชนะคะโค้ชนะคะขอให้ผลบุญที่โค้ชได้ทำนะคะขอให้คุณทุกคน ที่ฟังโค้ชและคุณเอาไปทำตามนะคะขอให้คุณมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดค่ะขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูในทุกๆด้านค่ะขอให้คุณเป็นแสงสว่างนะคะให้กับโลกนี้ด้วยกัน ขอให้คุณค่ะส่งมอบสิ่งดีๆนี้ให้กับคนทั่วๆไปให้เขาได้รับรู้ค่ะขอให้คุณมีเหลือเฟือมากพอนะคะและแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยนะคะโอเคนะคะทุกคนนะแล้วก็วันนี้นะคะขอให้ทุกคนเนาะ นอนหลับฝันดีอ่าหลับในอ้อมกอดของจักรวาลนะที่เขารักเรามากๆเลยนะอ่า ยี่สิบเอ็ดวันเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันค่ะคุณไปแล้ว